เกมบ้าอะไรวะเนี่ย ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Phasmophobia ที่ผมเปิดโหวตให้ทุกคนโหวตแล้วนะครับ ผมก็มาเล่นให้คนดูเห็นแล้วนะครับ ว่าความเก่งของผมอยู่ในระดับไหน skin ของผมก็เป็นคนดำนะครับเลเวล2และด่านที่ผมมีแค่ก็ด่าน3ด่านนี่แหละ ผมก็ไปแอบเล่นมานะ ที่จริงแล้วผมก็อัดไปแล้วนะ แต่ไฟล์มันหาย โอเคไม่ต้องพูดมากครับไปเล่นกันเลย เราจะเล่นโซโล่แล้วก็ไปหาว่าผีตัวนั้นชื่อว่าอะไร ก่อนอื่นเราไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้ของไหม แต่ผมขอจัดระเบียบของก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวผมตัดไปเลย โอเคเราก็เข้ากันมาแล้วนะครับรู้นี่คือห้องส่วนตัวที่ผมจะมาทำงานล่าท้าผีแล้วก็หาข้อมูลผี เพื่อให้ผีโดนปราบจากอีกเกมหนึ่งนะ ก่อนอื่นเราก็จะเตรียม flashlight ก่อนนะ ก็คือ flashlight นะ อย่าลืมเปิดไว้ด้วยนะ แล้วก็เอาไว้ไหล แล้วก็ วิดีโอ แล้วก็เครื่องตรวจอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็เอาไปก่อนนะ โอเค แล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะ เราต้องเตรียมของให้ครบก่อน แล้วก็เราเข้าไปตรวจผี เราเปิดไฟก่อนนะ ไม่รู้ว่าผีอยู่ตรงไหนนะ ผมไม่รู้หรอกว่าผีเขาน่ะชื่อว่าเอ้ยลืมด้วยนะว่าผีเขามีชื่อด้วยอะเขาชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เราต้องเตรียม spirit box ไปคุยกับไอ้โรนัลโดก่อนนะครับ ไอ้คริสเตียโนโรนัลโดเราก็หาก่อนว่าไอ้คริสเตียโนโรนัลโดเขาอยู่ที่ไหน Show me ไอ้คริสเตียโนโรนัลโด ดูเหมือนว่าไอ้เขาตอบอยู่นะเมื่อกี้นี่ ผมเห็นอยู่นะ ไอ้คริสเตียโนโรนัลโด show me ผมรู้ว่าไอ้เป็นนักบอลนะ ไอ้ออกมาเตะบอลกับผมไหม Where are you ไอ้โรนัลโด เราต้องตรวจก่อนนะว่ามี ghost orb หรือเปล่า มันจะเป็นแบบวงกลมที่มันลอยไปลอยมานะ เราต้องตรวจก่อนนะว่ามี ghost orb หรือเปล่า เรา เมื่อกี้ใช่ ghost orb หรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจแฮะ น่าจะไม่ใช่อะไอ้คริสเตียโนโรนัลโดเขาแอบที่ไหนกันวะ ตรงนี้หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่นะ เฮ้ย เผลอทิ้งอ่ะ กดผิด Where are you today? I'm fine, thank you. And you?
Thank you teacher ดูเหมือนว่าไอ้โรนัลโดมี Freezing Simulator อยู่หน้าบ้านด้วยนะ ดูมี Smoker หน่อยดิ น่ากลัวมาก ไอ้เขาตอบหนักมากเลยนะดู ผมก็จะจดหลักฐานก่อนนะครับว่าไอ้เขาเป็นอะไรหรือเปล่า ไอ้เขาป่วยหรือเปล่า ผมจะได้รักษาถูกจุดนะ เขามีอาการหนาวสั่น แล้วก็ Spirit Box ดูเหมือนว่าจะเป็นมีโอกาสเป็น The Mimic ด้วยนะ มี Ghost Orb ไหมว่า เขาปิดไฟเลยนะ มันก็เช็คง่ายหน่อย Where are you Ronaldo อ้าวผิดเครื่องชิบหาย Cristiano Ronaldo show me Come on now Show me คุดาไซห่วย ผมอยากได้ลายเซ็นจากอ้ายเขามากเลย Where are you today อ้ายอยู่ไหนวะอยู่ที่นี่หรือเปล่า Come on now ไม่งั้นกูจะคิวมึงคุณโรนัลโดโซโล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 รู้ไหมว่าคุณเป็นนักบอลนะคุณต้องออกมาจริงๆนะ Come on now Show me Kill me Kill me ฆ่ากูไม่ได้แดกผมหรอกไอ้โรนัลโดผมรู้ว่าไอ้จะตุยหลังผมอยู่ไหนวะเร็วๆผมไม่กล้าเล่นนะมันน่ากลัวไอ้อยู่ไหนวะจะเล่นประตูทำไมวะ Show me ขอลายเซ็นหน่อยอ้าย Kill me อยู่ไหนวะโรนัลโดเนี่ย ไออยู่ไหนอะ ไอโรนัลโดเขียนหน่อยขอลายเซ็นหน่อยไอ เขียนมี ทุกคนมันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย ดูควันอยู่หน้าบ้านทั่วบ้านเลยเนี่ย หรือว่าผมเจอโหมดยากวะ ผมว่าผมเดาเลยแล้วกัน อ่ะ โมไลก็แล้วกันเดี๋ยวมิมิกดีกว่าเอ้ยโมไลดีกว่าโมไล โอเคไปกลับ บ้าน ให้ตายพี่เขาก็ไม่ออกมาหรอก ใครจะไปรู้ว่าเป็นบัญชี โอ้ โรนัลโดนี่ก็ได้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ แต่ถ้าคุณดูชอบเดี๋ยวผม จะพาคนหนึ่งมาเล่นด้วยนะเขาพร้อมที่จะเล่นกับผมอยู่ได้อันนี้คือ การเล่นให้คนดูเห็นเฉยๆนะว่าผมเก่งในด้านไหน ก็ผมไม่เก่งหรอกนะ <laughs> งั้นไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย มันอมไข่ไปได้ไงวะ
เด็กมันยั่วเลยล้วนตัวไปหน่อยพี่ตาม